สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหม ยิปซี channel ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคนนั้นของคุณเป็นคนอย่างไร เป็นคนอย่างไรกันแน่จ๊ะ เขาคนนั้นของคุณเป็นคนอย่างไรนะ ลึกๆแล้วเป็นคนอย่างไร เจ้าชู้อับเปล่านะ มาดูกัน เขาคนนั้นของคุณเป็นคนอย่างไร เขาคนนั้นของคุณในชีวิตวุ่นวายมากยุ่งเหยิงนู่นนี่นั่นไม่ค่อยว่าง ไม่ว่างเอาเสียเลยทำแต่งานธุระเยอะมาก เดินทางบ่อย เดินทางบ่อยมาก แล้วก็ชอบแบบคล้ายๆกับว่าจะเป็น introvert เลยก็ได้ <laughs> ชอบมากเวลาอยู่คนเดียว ถ้าว่างนะชอบจะอยู่คนเดียว เขาชอบมีความสุขกับตัวเองอยู่กับตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ในชีวิตของเขาเนี่ย ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่คนเดียวสักเท่าไหร่นู่นนี่นั่นโอ้ยไปนู่นนี่นั่นส่วนใหญ่จะค่อนข้างตามใจผู้คนอะคนนู้นให้พาไปนี่คนนี้ติดต่อไอ้นู่นอันนี้นั่นอันนี้ยุ่งมากวุ่นวายชอบบริการคนด้วยนะคะใจดี แต่ไม่ค่อย มีเวลาอยู่เป็น ไม่ค่อยมีเวลาอยู่เป็นส่วนตัวแต่เขาเป็นคนที่ชอบอยู่ส่วนตัวชอบเป็น introvert ชอบแบบเวลาเข้าห้องแล้วก็แบบไม่อยากคุยกับใครอะไรทั้งนั้นอยากจะทิ้งดิ่งตัวลงไปเลยนะคะแต่พอออกมาข้างนอกก็เป็น extrovert ได้นะคะบริการผู้คนนู่นนี่นั่นติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ยถนัดเขานักแล นะเขาเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองอยู่นะคะ เชื่อ เซนส์ของตัวเองนะเชื่อความคิดของตัวเองนะ ในบางครั้งก็ เหมือนกับว่า ทำผิดพลาดหลายครั้งแต่ก็สู้ใหม่เอาใหม่อยู่ตลอดเป็นคนที่ชอบเริ่มต้นใหม่เป็นคนที่แบบไม่คิดมากเป็นคนแบบร่าเริงแจ่มใส friendly ดูดีน่ารักไม่คิดมาก นะก็ถ้าทำผิดก็ทำใหม่ได้อะไรเงี้ยไม่ค่อยแล้วใครมาทำร้ายหรือใครมาเอาเปรียบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ถือสาอะไรเขาปล่อยเขาอะไรเงี้ยเป็นคนจิตใจดีนะคะเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากๆแต่มันมองไม่ได้เห็นไม่ได้มองเห็นในเรื่องของความเจ้าชู้หรือเปล่าอะนะคะเป็นคนรักครอบครัวนะ น่าจะไม่เจ้าชู้นะเป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนรักพี่รักน้อง รักเพื่อนรักฝูง แล้วก็เป็นคนที่รักคุณนี่นะเป็นคนรักครอบครัวมากๆ พ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยนะคะ มาขอความช่วยเหลือเนี่ยยินดีบริการมากๆนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนแบบ ไม่คิดมากไม่อะไรมากมาย แต่ว่ายุ่ง ยุ่งมาก ไม่ค่อยมีเวลา นะเจ๊กลากไปไทยลากมานะตามภาษาโบราณนะคะ ก็คือธุระปะปังค่อนข้างเยอะอย่างอยู่นะ แล้วจริงๆแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณล่ะ เขาไม่ได้เจ้าชู้นะ แล้วเขา รักคุณแบบไหน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ว้าว คุณมีอิทธิพล คุณมีอิทธิพลต่อจิตใจเขามากๆเลย คุณชนะใจเขาได้ง่ายดายมากๆเลย เขายอมคุณคนเดียวและคุณคือคนที่ใช่ สำหรับเขาค่ะ เขารักคุณมากๆ คุณคือคนที่ พิชิตใจเขาได้ คุณคือคนที่มีค่าต่อจิตใจเขามากๆ แต่เป็นสามดาบ แล้วก็เป็น Tower ก็คือ Out the world อีกต่างหาก แล้วก็ <laughs> The High Priestess นะคะ The High Priest ออกมา คุณคือคนที่เขารักมากๆ คุณเป็นคนที่พิชิตใจเขาได้ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา คุณคือคนพิเศษ คุณคือคนที่ มีค่าต่อใจเขามาก แต่เขาให้ ความชัดเจนคุณไม่ได้นะ เนื่องจากเขาเนี่ย มีภาระหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ คือเขาโฟกัสในเรื่องของความรักไม่ได้ ก็โฟกัสแต่เรื่องของธุระปะปัง งานเงินติดต่ออะไรนู่นนี่นั่นอะไรของเขาอะยุ่งเหยิงนะ ยุ่งเหยิงมาก แต่เขาก็รักคุณนะ รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้นะ ไม่เจ้าชู้ขอให้คุณรู้ไว้ และคุณกับเขาคือโชคชะตาของกันและกัน แต่ว่าคือให้ความชัดเจนไม่ได้นะ คือชัดเจนอยู่ในใจ ชัดเจนรู้กันแค่สองคนไม่ได้ชัดเจน ต่อสาธารณชนนะคุณก็ดีลกันได้เฉพาะเรื่องงาน หรือธุระปะปัง หรือจะเป็นคู่ขาคู่ข่ายอะไรกัน ก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องเก็บเป็นความลับ คุณกับเขาเป็นคนในความลับของกันและกัน ไม่สามารถที่จะเปิดเผย ต่อสาธารณชนได้ว่าคบกันเป็นแฟนกันหรืออะไรก็แล้วแต่ น่าจะเป็นคู่กัลยาณมิตรนะคะ เป็นคู่กันแบบ คู่รักทางจิตวิญญาณคู่ โชคชะตาให้นำพามาส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงินธุระปะปัง หรือส่งเสริมกันในเรื่องของ ความมั่นคงของชีวิตสภาพจิตใจอะไรเงี้ยแบบว่าก็คือเยียวยากันได้นะคะ ก็จะมีความ รู้ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะคุยกันได้ในทุกเรื่องนั่นเองนะคะ เขาไม่เจ้าชู้นะจ๊ะ เขารักคุณนะคะ แต่เขาให้ความชัดเจนไม่ได้นั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ